ครับผมวันนี้ก็จะมาตอนกิ่งมะเดื่อ ป่านะครับ เพื่อใช้ในการทำ ต้นตอมะเดื่อฝรั่งนะครับ วัสดุนะครับจะเป็นตุ่มตอนที่ ใช้ ขุยมะพร้าวนะครับในการตอน แล้วก็มีดครับ แล้วก็เชือก นี่คือ ต้น มะเดื่ออุทุมพรนะครับ เป็นมะเดื่อป่า ประเทศไทยนะครับ เราใช้ต้นพันธุ์นี้ในการ ทำเป็นต้นตอ เพื่อใช้ มะเดื่อฝรั่งในการเสียบนะครับ เสียบยอด ขั้นตอนแรกเราก็ทำการ คว้านนะครับ เปลือกนะครับ ทั้งสองฝั่งนี้ครับ ให้เหลือแต่ แก่นไม้นะครับ จากนั้นเราก็ ตัดตุ่มตอนนะครับ เอามีดกรีดลงไปครับ แล้วก็ ฉีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาเปลือกออกนะครับ นิดหนึ่ง จากนั้นก็บีบให้แน่นนะครับ นำเชือกนะครับมารัดกิ่ง รัดให้แน่นเลยนะครับ ขยับแบบขยับไม่ได้เลยครับต้องแน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ทิ้งไว้15วันนะครับรากจะ ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตุ่มที่ผมตอนไว้แล้ว ครับนี่นะครับ ต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็นี่นะครับตุ่มที่ผมตอนไว้แล้วนะครับ ประมาณ 15-16 วันนะครับราก ออกเต็มเลยนะครับ รากขาวมากครับ นี่นะครับราก ออกเยอะนะครับ ครับขอบคุณครับ